โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ไก่อูกัสอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ ตอนนี้พี่ไก่อูกัสอยู่ที่ The Street นะคะ The Street ที่ตรงรัชดานะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าตรงนี้จะมีคลินิกเกี่ยวกับความงามอุบัติขึ้นที่นี่ และเป็นการร่วมมือระหว่างไทยกับเกาหลี ที่ชื่อ HAEYO CLINIC เวชกรรมนะคะ HAEYO CLINIC จะสวยแบบไหน สวยแบบเกาหลีขนาดไหน วันนี้พี่ไก่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เชิญนะคะ พี่ไก่พามาทัวร์ ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย ดูสิ เขาบอกว่านอกจากที่นี่จะ สนใจเรื่องความงามด้านอาร์ตนะคะ พวกศิลปินอะไรดูนะคะ มีรูปวาดซึ่งเขาเรียกว่าเป็นงานศิลปะ ติดเต็มเลย วันนี้เราจะพามาทัวร์นะคะ ที่นี่นอกจากบอกว่า มีศัลยกรรมหลายประเภท ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเจ็บตัวมาก ไม่ต้องผ่าตัดเยอะนะคะ มีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเจอกับหญิงเก่งและแกร่งคนหนึ่งนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณโย
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พนักงานที่นี่เก๋มากนะคะ หนุ่มหล่อสาวสวยดูนะคะ HAEYO CLINIC ตอนแรกพี่ไก่นึกว่าเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ โอเฮโยเหมือนสลังเฮโยป่ะคะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้พี่ไก่จะพามาคุยกับ คุณโยนะคะ
อ๋อ
คุณโย อาจารย์เกตไปไหนนั่งก่อนจะหนีไปทำไมอะคะ
เอออาจารย์เกตอาจารย์เกตต้องอยู่อะค่ะ
อาจารย์เกตพามา อาจารย์เกตพามา วันนี้คุณโย เปิดมานานยังคะคลินิกนี้
เปิดได้ 3 เดือนเอง
3 เดือนเอง
สามเดือนอืม3 เดือน
3 เดือนลูกค้าพี่ไก่เข้ามานั่งตรงนี้ ลูกค้ายัง เหมือนมาแบบไม่ขาดเลยนะคะ อาจารย์เกตมาเก่งมากเลยค่ะ
มาตลอด
เก่งมาก
มาตลอด
ไม่ทราบว่าได้ข่าวว่าคุณโยจับมือกับทางเกาหลีเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ เกาหลีหมอเกาหลีก็จะเดินทางมาออกแบบรูปหน้าให้อย่างเงี้ย
โหเพราะฉะนั้น โหมาออกแบบรูปหน้าให้แล้วก็ สวยใสเหมือนสาวเกาหลีเลย
สวยมากใสด้วย
ว้าว เขาบอกที่นี่ไม่นิยมการเขาเรียกเมคอัพเยอะๆนะคะดูหน้าเจ้าของโทษนะคะ
<laughs> อืมชอบ สดใสสดใส <laughs> สดใส
ไม่บอกนะคะว่าชีอายุเท่าไหร่นะคะ
อืม
ชีดูเด็กมาก และที่สำคัญที่นี่เขาบอกทำตาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดมาก
อืมกรีดนิดเดียวเองกรีด ใช้วิธีกรีด
ไม่มีแผลข้างนอกเลยเหรอคะ
ใช่ไม่มีเย็บข้างในด้วย
อ๋อ เย็บข้างใน
ใช่ใช่
กี่วันหายคะเนี่ย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะหายไม่มีเขียวไม่มีช้ำถ้าไม่แน่ลองนะลองมาผ่าตัดดู
ลองมาค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็น สาวสวยนางหนึ่ง เธอมาทำจมูก เธอเมาส์มอย แล้วก็เดินเล่นสบายเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะคะ
<laughs>
และที่สำคัญคนทำตาน้องฝนทำไปโอ้โห
อืม สวยมาก
นางเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ ตอนแรก ตอนแรกดูมีอายุมาก ตอนนี้น้องฝนดูเหมือนคนอายุประมาณสัก
ใสมาก
30อะนะคะ สวยมากๆ อาจารย์เกตรู้จักคุณโยมานานยังคะเนี่ย
โอ้รู้จักนานนานครับนานมากเลยครับ
นานมาก
ถือว่าเป็น century ได้ครับเป็น
อ๋อ เป็น century เลย
century of
ทำไมคะถึงแบบคิดทำตรงนี้เป็น center ของความงามเลยคุณโย
คิดทำตรงนี้เหรอคือเราก็อยากจะให้สาวๆเมืองไทยเนาะสวยสดใสเหมือนสาวเกาหลีก็เลยคิดที่จะมาเปิดตรงนี้
อื ม เหรอคะ ได้ข่าวว่าที่นี่จะกลายเป็น
ตลาด 24 ชั่วโมง
แหล่งรวมตลาด 24 ชั่วโมงแห่งความงาม
อืม
ทั้งศัลยกรรมสวยงามต่างๆ ได้ข่าวว่าพวก
ค่ะ ดงเดมุนเมียงดงก็จะมาอยู่กันที่นี่
ตระกูล ได้ข่าวว่ามีอะไรนะดงบังชิงกิ
อ่าฮะใช่
จะมาที่นี่ด้วย แล้วตอนนี้คุณโยนี่นะคะ ได้ประมาณว่าจะเช่าที่นี่ทั้งหมดแล้ว
ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5
โอ้ว้าว
อ่า
ถ้าอย่างนี้คนที่จะทัวร์ความงามเนี่ยสามารถมาสอบถามราคาได้เลยใช่ไหมคะ
มา มาได้เลยเข้ามาได้เลยค่ะชั้น2 The Street เนาะ
ชั้น2 The Street HAEYO CLINIC เวชกรรมใช่ไหมคะ
อืม
อย่างคอสมมติคอพี่ไก่ที่ตัวเองบอกมันมีรอยย่นอย่างเงี้ยเป็นชั้นๆ
อ๋อ
ต้องทำยังไงนะที่ตัวเองบอกอะ
อ๋อ จริงๆแล้วก็คือลิฟต์ใช้วิธีการลิฟต์คอมันก็จะดึงคอขึ้นไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรแล้วสามารถอยู่ได้เป็นปี2ปี
ลิปคอ ว้าว ไม่ต้องดึง อยู่2ปีนะคะราคาแพงไหมคะ
อืม ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย เห็นตอนนี้ว่ามีโปรโมชั่นด้วย
9,999
ฮะ จริงเหรอ จริงๆทำตั้งหลายหมื่นไม่ใช่เหรอคะ มาลดให้ตอนนี้เป็นเคสพิเศษ
อืม อ๋อใช่ โปรโมชั่นโปรโมชั่น
อ๋อ เป็นโปรโมชั่น ถ้าอย่างนี้ตาตอนนี้ 9,900
อือหือจมูกก็9,900
ว้าว 20,000 กว่าลดเหลือเท่านี้ ถ้าไม่รีบมาไม่ได้แล้วนะคะสาวๆ
ต้องรีบมาเนาะ
ใช่ มีหมดเขตด้วยใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่
ต้องรีบมา ถึงเมื่อไหร่คะเนี่ย
จริงๆแล้วว่าหมดถึงสิ้นเดือนแต่ว่าจะต่อให้ อาจจะต่ออีกเดือนนึง
จะต่อให้ถ้าลูกค้าของไก่อูกัสมาเนี่ย พวกนางแบบ หรือน้องๆที่อยากเป็นนางแบบ
อืม
นายแบบ เป็นทั้งทรานส์ก็คือ แล้วก็ไม่ทรานส์เนี่ย ถ้ามานี้ได้ลดเท่าไหร่คะ
โอ้ ลดเยอะค่ะสำหรับพี่ไก่นี่ลดเยอะมาก
เนาะ วันนี้พี่ไก่ วันนี้คุณโยแรงมากเลย เขาบอกพี่ไก่ควรจะดูแลตัวเองบ้าง พี่ไก่ทำงานหนักบินไปบินมาไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยบ้าง อยู่ที่ต่างจังหวัดบ้าง อยู่สมุย อยู่กรุงเทพบ้างนะคะ ไปเมืองนอกบ่อยมาก น้องโยบอกว่าพี่ไก่ตาตกแล้วให้ทำตาเลย วันนี้เธอแรงมากค่ะ มาเท้าแตะที่นี่วันแรกเธอบอกให้ทำตาเลย
เนาะ
โอ้โห
เนาะ
มั่นใจ
มั่นใจ
<laughs> สู้ๆนะคะ
สู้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 
สู้ๆ เดี๋ยวพี่ไก่จะมารีวิวให้ดูอีกที
โอเค
7 วันใช่ไหม
เนาะ7 วัน
แล้วถ้าเกิดใครอยากมาที่นี่ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
อืมเบอร์โทรเหรอคะก็
เบอร์โทรอะไรคะ
เบอร์โทรที่นี่
เบอร์โทรที่นี่ค่ะ 02 ฮะ 1211 021211 และ 865 021211865 นะคะ มาได้เลยนะคะ หรือว่าพวกแฟนเพจพี่ไก่ใน Facebook นะคะ แล้วก็หลายๆที่นะใน Google ใน YouTube อยากสวยและดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ที่นี่นอกจากเกี่ยวกับศัลยกรรมแล้ว รูปร่างด้วย
อืมใช่เชฟ
นะคะ พี่ไก่จะให้ที่นี่ดูแลเรื่องรูปร่าง
สวย
ผู้หญิงทุกคนกลัวความอ้วน เพราะฉะนั้นนางแบบแต่ละคนพวกพี่ไก่ชอบออกกำลังกายแต่ทานเก่งอันนี้มีวิธีใช่ไหมคะ
มีมาเชิญมาที่ HAEYO CLINIC ได้เลย
อ๋อจริงเหรอไม่อ้วนเหรอ
ใช่รูปร่าง slender เลยอะ
อ้าว ถ้าอย่างนี้พี่ไก่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่รักกล้ามมัดกล้ามเนื้อมาก ไม่ยอมอ้วน ไม่ยอมแก่ เพราะฉะนั้นคนที่อยากเกิดในวงการบันเทิงต้องมาที่นี่นะคะ ไม่มาไม่ได้ เพราะนับตั้งแต่นาทีนี้ พี่ไก่จะให้ที่นี่ดูแลแล้วนะคะ
โอเค
ฝากอะไรถึงแฟนๆพี่ไก่หน่อย
ก็ฝากถึง HAEYO CLINIC ด้วยแล้วกันเนาะคิดถึงความงามคิดถึงความสวยงามก็คิดถึง HAEYO CLINIC แล้วกันเนาะโอเค
ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> สวัสดีค่ะ